ทุกท่านคงจะทราบถึงพิษภัยของบุหรี่แล้วนะครับ บุหรี่นี่เป็นสิ่งเสพติดอย่างหนึ่งซึ่งไม่มีประโยชน์เลยนะครับ ค้นหายังไงก็ไม่มีคำว่าเกิดประโยชน์จากการสูบบุหรี่นะครับ มีแต่พิษภัย ประชาชนทั่วโลกปีหนึ่งเนี่ยเสียเสียชีวิตจากการสูบบุหรี่ถึงหกล้านกว่าคน นะครับหกล้านกว่าคนทุกวันทุกปีเนี่ยตายไปเพราะการสูบบุหรี่ แล้วก็ คนไทยนะครับสูบบุหรี่ทั้งหมด สิบสาม ล้านคน การที่อยู่ในสถานที่ที่มีอากาศปิดมิดๆแบบนี้ ผู้ที่ไม่สูบบุหรี่แต่ถือว่าก็เป็นกลุ่มเป้าหมาย เพราะว่าจะมีทั้งเด็กและเยาวชนและวัยรุ่นเนี่ย เข้ามาจับจ่ายซื้อของก็คงจะครับมะเร็งช่องปาก ซึ่งก็เป็นโรคที่ทนทุกข์ทรมานมาก โรคถุงลมโป่งพองนะครับ หลอดลมอักเสบคอพื้นผลิตบุหรี่ ซึ่งก็เคลือบแฝงมาในเรื่องของสังคม ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือสังคมด้านต่างของอุตสาหกรรมบุหรี่ บริษัทยาสูบต่างๆเป็นพวกเราก็ต้องคำนึงถึงตรงนี้ด้วยนะครับ อย่าเห็นดีเห็นนะครับ แล้วก็ทีมจากทางวิทยาลัยบรมราชชนนีลำปาง ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีนะครับ ที่สนับสนุนสถานที่แล้วก็ให้โอกาสศูนย์มะเร็งมาจัดกิจกรรม
เอาปรบมือหน่อยค่ะ อย่าสูบนะคะอันนี้คือสัญลักษณ์ ให้ให้ขาดลงทุกวิ่งเลย อ้าวเดี๋ยวนะคะ มีเอฟเฟกต์เล็กน้อยนะคะ เอ่อแล้วขอมาสคอตหนึ่งตัวอยู่ข้างบนนะคะ กระต่ายแจกให้อ่ะแผ่นพับด้วยนะคะ อ่านะคะ นะคะทุกรูปแบบนะคะเพราะเพราะเขาจะอ่าเขาเรียกว่ามีบุหรี่มีสาร ตัวหนึ่งที่ก่อให้เกิดมะเร็งปอดตัวตัวสารเพราะว่าที่เขาติดบุหรี่นี่คือเขาติดนิโคตินนะคะวันนี้เรานะคะเพราะว่า อันนี้เป็นประเด็นที่เรา สับสนเนาะแล้วเข้าใจผิดมาตลอด สารอะไรคะ สารอะไรคะอายกมือตอบ สารทาถูกไหมคะคุณหมอถูกต้อง นิดนึงค่ะ นิดนึงนะคะวันนี้
ของ การผลิตบุหรี่และการรณรงค์ให้สังคมไม่ร่วมกิจกรรม
ไปทางนี้
มาด้วยกันนะ